สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับ น้องอ๊ะอายสกุณาพรโพสต์ซึ้งอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณย่าต้องบอกว่าเป็นหมอลำน้อยที่สร้างรอยยิ้มนะครับสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรลูกจ๋าของนกพงศกรนะครับจากคณะเสียงวิหคซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับได้มีการโพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณย่านะครับพร้อมกับภาพซึ่งเป็นภาพเด็กๆนะครับแล้วก็มีถือเค้ก birthday ด้วยนะครับโดยภาพดังกล่าวนะครับได้มีการโพสต์หน้า Facebook ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพร้อมกับแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดเด้อจ้าย่าผู้เลี้ยงดูอีหลามาตั้งแต่น้อยๆอีหลาขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ครอบครัวมีความสุขหลายๆขอบคุณเด้อแม่ที่ห่วงลามาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ฮักแม่เด้อซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปนะครับก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดและก็ชื่นชม อ๊ะอายสกุณาพรกันจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสุขสันต์วันเกิดจ้าคุณย่าลำขอให้เจ้ามีความสุขแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอยู่นำลูกนำหลานเป็นร้อยร้อยปีเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานได้เพิ่งเดินทางพาอีลาไปลำก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเด้ออีกข้อความนะครับระบุว่าสุขสันต์วันเกิดครับขอให้ย่ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาตลอดไปนะครับอีกข้อความนะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้ย่ามีความสุขแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตดูแลอีหลาน้อยตลอดไปนะคะให้คุณย่าภูมิใจตัวเองนะคะที่เลี้ยงหลานสาวมาให้คนได้รักได้ชื่นชมอีหลาเก่งมากๆค่ะนี่ก็เป็นข้อความบางส่วนนะครับที่แฟนคลับได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวกันเป็นจำนวนมากครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ